ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ ฮานอยนะครับประจำวันที่ 17 นะครับ ในชุดที่ 1 จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่น 9 และ 0 นะครับ ตัวเจาะก็จะมี 98 99 90 91 และ 92 นะครับ 08 09 00 01 และก็ 02 นะครับ ส่วนชุดที่ 2 จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะมี 71 72 73 74 นะครับ 41 42 43 และก็ 44 นะครับ เอาละครับเรามาดูผลของวันนี้กันบ้างนะครับ ของวันที่ 16 นะครับ ก็ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น 9 กับ 0 นะครับ ในชุดที่ 1 นะครับ เมื่อวานผมเน้น 90 93 94 นะครับ 00 03 แล้วก็ 04 ก็ยังมีเข้าอยู่นะครับ มาปกตินะครับ 90 เข้าตัวตรงนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็ รู้สึกวันนี้เฉียดเฉียดจังนะครับ เฉียดเยอะเลยนะครับ 7 ที่เป็นตัวเด่นมานะครับ มาอยู่นะครับ ก็เสียดายนะครับที่ว่า ตัวเจาะไม่เข้านะครับ ก็รู้สึก เสียดายกันนะครับ03มาเป็นหลักร้อยหลักสิบนะครับ 93มาเป็นหลักร้อยหลักสิบนะครับ โอ้ ก็หลายที่นะครับ มาเข้าแค่ที่เดียวให้เลยนะครับ ก็ ยังไงก็พรุ่งนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ตัวเด่นของผมในชุดที่1เนี่ยก็จะเป็น 98 นะครับ 91 92 นะครับ 08 นะครับ 01 แล้วก็ 02 นะครับ ในฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น 71 นะครับ 73 แล้วก็ 74 41 นะครับ 43 แล้วก็ 44 นะครับ ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ